นายอำเภอมาเที่ยวหาอีกแล้ว
เป็นโครงการของนายอำเภอและผู้ใหญ่ แล้วก็ทางวัดและญาติโยมพุทธบริษัทร่วมกันโยม
หมดยังขายมายัง
เอาของมาแจกไข่โยมไข่มาแล้วไข่ลูกสาว
ผู้ใหญ่ไข่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจำได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไข่ผู้ใหญ่นะคะ
ไข่พระจันทร์
จำได้เนาะจำได้ไหม
อันนี้ไข่ผู้ใหญ่เด้อ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว มางวดที่แล้ว
กี่เดือนเองกี่เดือนเอง
เออ
เออ
ในอำเภอห้วยคด
อำเภอ จำไม่ได้ไหมมารอบแล้วก็มาอยู่
เออนายอำเภอห้วยคด เป็นโครงการของผู้ใหญ่
มาอยู่นะ
โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ นายอำเภอห้วยคต จะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะ
เป็นยังไง
โดยโครงการนี้จัดขึ้นโดยผู้ใหญ่แล้วก็นายอำเภอร่วมกันแล้วก็อาตมา
สบายดีบ่
โดยหาทุนเล็กๆน้อยๆเพื่อซื้อของมาแจกให้แก่ผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียงโดย นายอำเภอเป็นผู้นำโครงการนี้มาและเป็นผู้ประสานงานทุกสิ่งอย่างให้นายอำเภอลองบอกหน่อย
ค่ะที่ในโครงการนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางพระอาจารย์ ในการที่จะเป็นสะพานบุญให้กับ ทั้งนายอำเภอเองทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนาะในการที่เอาแบบข้าวสารอาหารแห้งที่ข้าวสารอาหารแห้งปัจจัยต่างๆเนี่ยแล้วก็ไป นั้นซื้อของมา จัดเป็นถุงยังชีพแจกกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของโป่งข่อยพี่น้องกลุ่มผู้ยากไร้เนาะกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้สูงอายุ อ๋อ จำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยจำไม่ได้เห็นหน้าใหม่อยู่เนี่ยจำไม่ได้อ๋อจำพระอาจารย์ได้ป่ะ
<laughs> จำได้ไหม
เอาพระอาจารย์จำได้
จำได้เออ
แต่ต้องมาอีกหลายรอบถึงจำได้ท่านเนี้ย
เดี๋ยวต้องมานายอำเภอมาบ่อยๆนายอำเภอเดี๋ยวให้นายอำเภอมาบ่อย
เออสงสัยต้องมาหลายๆครั้งถึงจำได้ใช่ไหม
หลายๆครั้งนะ
เออ
ไปเดี๋ยวไปก่อนอีกหลายบ้านนะฝนจะตก
ถ่ายแล้วเนาะถ่ายเนาะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วหนึ่งสองสามเร็วมาขอ